เฮ้ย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  นี่พี่
ครับ
เรากำลังจะได้เจอกับเจ้าของเสียงร้องทรงพลังล้านสเกล
ไปกินข้าวก่อนไป
ล้านตัวโน้ต
ไปกินข้าวก่อนไปเข้ากล่องข้างหลังไปไปกินข้าว
โอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวแป๊บนึง
นะฮะก็นี่นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะได้
ยั้งหน่อยดิพี่ล้างพี่พี่ล้างล้างล้างผมหน่อย
อะไรนะ ไปเลยไปเลยไม่เป็นไรไปก่อนได้
โอเคครับอ่ะเข้าเข้าต่อพี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะได้เจอกับเขาแล้วนะฮะก็เรียกว่าเป็นผู้ชายที่แบบเสียงอลังการงานสร้างมากๆครับ
ฮะ ครับ อืม
แล้วก็เป็นไอคอนเจ้าของเพลงเศร้าเยอะแยะมากมายเลยเดียว
คือถ้าเกิดพูดถึงเพลงเศร้าเนี่ยหนึ่งในนักร้องที่คนต้องนึกถึงก็คือเขาคนนี้เลย
ถูกต้องครับนะฮะแล้วก็โหเขาแบบว่าโชว์สดกับแผ่นนี่แทบจะไม่ต่างกันเลยเป็นคนที่แบบว่าแล้วเวลาโชว์สดของผู้ชายคนนี้อยากจะบอกว่าคุณคุ้มเงินมากๆถ้าเกิดต้องไปซื้อ
นะฮะ ครับ
อะไรให้เขาเนี่ยนะฮะ
คือแบบว่ามันพุ่งทะลุออกมาจากเวทีเลยนะพี่นะเสียงของเขาเนี่ย
ครับผมคือถ้าเขาไม่มาทำกริยาใกล้ๆแถวนี้ผมจะปูให้เขาได้เยอะมากเลยเดียวนะคือ
ครับ ครับ
ผู้ชายคนนี้คือเขาเรียกว่ามีพลังเสียงที่ดีมากแล้วก็มีลูกเล่นในการร้องอะไรอย่างเงี้ยเวลาโชว์สดแล้วแบบดูเขาแล้วคุ้มมากจริงๆนะฮะ
ฮะ ครับ โอ้โห เออ
ยังไงวันนี้ขอบคุณเขามากแล้วกันนะครับ
ผมเข้าใจความรู้สึกของพี่
ยังยังไม่ได้มาเลยสวัสดีครับสวัสดี
อ้าว
สวัสดีครับ
ครับ
ต้อนรับอ๊อฟปองศักดิ์
อ๊อฟปองศั กดิ์เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทนไม่ไหวเข้ามาเองเลยนะฮะ
ครับพอแล้วครับ
เอาแล้ว
ครับพี่
ข้างบนอย่างเดียวก็พอครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวนี้วันนี้
นั่งเลยเหรอ
ครับ
ออฟให้เกียรติรายการเรา
ครับ
ทางเราก็จะให้เกียรติออฟด้วย
ครับ
ออฟยืนคุยเลยครับ
ยังไงพี่
ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวเรานั่งนั่งออฟยืนเลยออฟยืนคุยอย่างเดียวครับผม
ยืนเลยครับออฟครับ
ใช่
เฮ้ยกดดันอ่ะ
เฮ้ยให้เขานั่งให้เขานั่งวัน
อ่ะนั่ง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 
เออ
นี้เขามาเป็นแขกรับเชิญ
เอ
ครับ
อนะฮะ
ถึงแม้ว่าพี่สองคนจะมีเรื่องราวอะไรกันเนี่ยเอาไว้ที่หลัง
เออ
ครับผม
นะ
ค่อยพูดกันหลังไมค์
เออ ตอนนี้เป็นเวลา
อ๊อฟปองศักดิ์ครับผม อ่ะว่ากันวันนี้
ครับ
ครับ
นะฮะคุณอ๊อฟก็โอ้โหเรียกว่าเป็นวันที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอตัวเต็มของเพลงของตายนี้
โอ้โห
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับวันนี้เป็นวันแรกครับที่ที่
เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ข่าวว่าตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมฮะ
on air
เป็นไลน์ออฟ
ครับผมอยากยาครับ
ตั้งแต่เช้าเลย
อ่าก็เอายาเอายาคูให้อาให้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 ออฟหน่อยเพราะ
ตั้งแต่เช้าเลย
อยากรู้นะ
เหนื่อยเดินทางแบบทั้งตึกเสียงอาจจะแหบพูดคุยอะไรเงี้ย
ครับ อ่าจริงๆวันนี้
เพื่อนเล่นเหรอ
เฮ้ยมันเป็นหลัก เฮ้ยมันเป็นหลักการนิดนึงปะวะ
อ๋อ
มาวันนี้มาพรีเมียร์ไหม
แมนแมน
อ่า
ครับพี่
เราแมนแมนอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าต่อยกันนะพี่นะนะ ผมไม่อยากให้พี่ทะเลาะกัน
นั่งแล้วเท่ว่ะรายการเนี้ย
ครับ
พูดตรงมันแสงดีอ่ะ
เออ
เออ
จริงๆจริงๆ
ครับ
ครับ
ฉีกขาอีกนิดนึงขาฉีกหน่อย
อีกนิด
โอเคครับผม
โอ้
โอ้ยให้เราอะไรก็ทำเว้ย
เฮ้ย
นี่มันรายการสดอ่ะ
นี่นี่นี่พูดกันหน่อยนี่อ๊อฟ
ครับ
ปองศักดิ์นี่ห่างหายจากการทำซิงเกิลสำหรับอัลบั้มตัวเองนี่ไปไปนานเหมือนกันนะ
สองปีครึ่งครับ
สองปีครึ่ง
โอ้โห
ใช่นานมาก
ไม่แต่ก็มีได้ยินเพลงของออฟอยู่เรื่อยแต่เป็นเพลงประกอบละครใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับเพลงประกอบละครบ้างแล้วก็มีเพลงเอ่อจากโปรเจกต์ Club Friday ด้วยครับเจ็บแต่จบ
ขับไฟเดย์ ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง
โอ้สาธุครับ
ใช่
ครับ
ครับผม
วันนี้มาวันนี้มากับซิงเกิลเพลงนี้ครับเป็นเพลงแรกจากอัลบั้มเดี่ยวชุดที่หกครับ
ครับ
อืม
อืมเพลง
อืม
วันนั้นเราก็โทรคุยกันแล้ว
นี้ชื่อ ครับ
ใช่ใช่ใช่วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบบเจอจริงๆ
อืมเหมือนวันนั้นเราดิวไปได้ประมาณหนึ่งแล้ววันนี้เลย
ใกล้
<laughs>
วันนี้เลยได้มาเจอกันดีกว่า นัดกันเหมือนนัดกันคุยกันประมาณนึงแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
นะฮะ
พี่ไปนัดกันตอนไหน
ก็วันนั้นที่เราคุยกันออกอากาศไงเออ
คุยกันไงเฮ้ย คุยอะไรเนี่ย
เออ เดี๋ยวให้อ๊อฟฉีกขาให้ดูเลย
แม่เอ้าเดี๋ยวก่อนเอาเข้าเรื่องนิดนึง
ครับ
วันนี้มาโปรโมทเพลงล่าสุดชื่อว่าเพลง
ของตายครับ
เขาก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ไง
นะเพลงนี้
เออก็พูดเมื่อกี้มันก็ขึ้นขึ้นรูปเลยอ่ะ
ครับออฟบอกแล้ว
พอแล้วนะคุย
ย้ำอีกทีนึงจะได้ยิ่งใหญ่
คุยไม่ได้ดูเอาหลายรอบไปนะคุย
ไปฉีกขาเลย
ขอโทษครับผมพิธีกร
ครับ
ออฟฉีกขาเลย
มือใหม่
เฮ้ย รายการสด
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณผู้ชมกำลังดู Live at G นะฮะอันนี้ไม่ใช่สมาคมชมชาอะไรทั้งสิ้นนะนี่คือ Live at G ย้ำอีกทีก่อนเดี๋ยวคนงงไงเอ๊ะเปิดมาเอ้ยมันใกล้กันปะวะเลื่อนสัญญาณมันแผลบกันหรือเปล่า
สมาคมชุมชาย
ไม่ใช่เป็นคนละช่อง
ใช่ ถูก
เออ
นะครับอ่ะก็ถ้าพูดถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงเพลงไหมอ่ะ
ใช่
ครับ
เออ
ในยะคำว่าของตายสำหรับอ๊อฟก่อนดีกว่ามันมันถ้าให้อ๊อฟเปรียบเทียบในมุมมองของอ๊อฟนี่มันคือประมาณไหน
อ่า
ของอ๊อฟคือไร้ความรู้สึกครับไร้ความรู้สึกหรือว่าเป็นคนที่แบบอดทนได้
ไร้อารมณ์เนี่ย
ยอมได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีฟีลลิ่งเนี่ย
ใช่ครับอยากลองไหม
เอาแล้วไงขลุ่ยเอ้ย
หลาย
นี่ตัว
ขอโทษครับ
ครั้งแล้วหลายครั้งแล้ว
จริง
ขอโทษ
นี่
หลายครั้ง
ครับขอโทษ
ตัวจริงดับไฟเฮ่นี่ขลุ่ยไม่
แล้ว
คำเดียวเลย
คำว่า
Help me นี้เลย พุ่งเลยพุ่งเป็นจรวดเลย
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ครับ
นี่มาเราจะได้เลยไหมเนี่ย
นี่ไงกำลังค่อยๆเข้าค่อยๆ
ตกลงนี่ Live at G นะพี่ Live at G
เออ
เข้าไปค่อยๆเข้าไปนะ
นะ อ่า
ข่าวค่อยๆเข้า
ครับ
เพราะว่าของตายสำหรับใครหลายคนก็อาจจะมองถึงในเรื่องของการแบบเป็นแฟนกันคบกันมานานจนเขาเรียก
ฮะ
ใช่
ว่าแทบจะไม่เห็นค่ากันแล้วอยู่อยู่เพราะว่ามันคือสถานะอะไรอย่างนี้สักอย่างหนึ่ง
ใช่ อืมอืมแต่ว่าเอาว่าจริงๆแล้วคือเอาว่าหลายๆคนหลายๆคู่เป็นอย่างนี้นะ
อืม
อืม
ครับ
คบกันมานานเกินไปอะไร
ใช่คบกันมานานหรือหรือแม้แต่แบบบางทีบางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดรักเราไปแล้วแต่ว่าเราก็เราเหมือนเราเรายังต้องทนอยู่เพราะว่าเราเราไม่เข้มแข็งพอที่จะแบบเสียคนที่เรารักไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผูกพันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะผูกพันใช่ครับ
ครับเพิ่งได้มาใหม่แล้วก็กดสนุกก่อนครับผม
เขาก็สนุกเออก็ว่าสนุกเกินไปหรือเปล่า
ลองไปอีกทีมั้ยแล้วเป็นจังหวะแบบอ๊อฟฉีกพอดีแล้วฮ่า
ครับ เออ
เอออ่านี่อ่ะไม่กดอ่ะ
อ่า
กดใหม่ดิอ่ะกดกดเมื่อกี้หนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้ ก็คือมันแตกแล้วนะข้างใน
เออ
อะไรแตก
พี่เดี๋ยวเด็กๆที่เขาดูอยู่
เฮ้ย รายการเรานี่ได้เรททั่วไปนะครับพี่
ครับ
ให้คุ้มกับเรทที่เราได้มาหน่อยครับ
นี่ไงก็ฉีกไปอีกมุมนึงไม่เคยมีศิลปินคนไหนเข้ามาทำขนาดนี้นะ
ใช่ จริง
เออ
ดีเอ๊ะเดี๋ยวชมหรือเปล่าอ๋อใช่
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ พี่ก๊อฟปองกูลว่ากล้าๆเนี่ยเขายังไม่กล้าฉีกขนาดนี้นะ
ไม่ครับ อ่ะฮะ
เพราะว่าเขาพยายามฉีกแล้ว
เอ๊ะ
เขาฉีกไม่ได้
ฉีดไม่ได้เพราะว่าขาเบียด
ติดมันติดใช่ล้อ ล้อเบียดอยู่นั้น
เออเราเบียดอยู่ เนี่ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
พูดถึงเพลงไหมล่ะ
อ่ะ
อ่ะ
กลับมา
เออ
พูดพูดถึงที่มาเพลงนี้หน่อยเลยครับ
ที่เพลงต่อครับ
ครับ
เออ
จริงๆแล้วคือเพลงนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นการร่วมงานกันครั้งแรก
ฮะ
ครับ
ของอ๊อฟกับพี่หมูมูซูครับ
เออพี่หมูนี่ก็ต้นฉบับความเศร้าเหมือนกันนะ
อืม ใช่ครับก็คือปกติแล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราเจอกันใช่ไหมคือเราก็ร้องเพลงของพี่หมูเราเราเราเคยฟังเพลงที่เขาแต่ง
ครับ
อืม
เราเคยฟังเพลงที่พี่หมูร้องอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แบบคือเราเราไม่เคยเจอเขา
อืม
ไปเจอตอนที่อยู่ในห้องอัดทีเดียว
อืม
ก็ตกใจมากคือคิดว่าเอ้ยพี่หมูหน้าเป็นอย่างนี้หรอ ไม่หมายถึงว่าเราไม่
อุ้ยอ้าวเอา
ทำไมอะไรเอาแล้วเอาแล้วพี่หมูดูอยู่ด้วยเว้ยเฮ้ยพี่หมูก็ชอบดูรายการนี้
แล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว พี่หมูเขียนเพลงให้พี่เบิร์ดด้วยโอ้โห
จริงๆเออ
พี่หมูโปรไฟล์ยิ่งใหญ่มากเอาแล้ว
ชีวิตอ๊อฟจบแล้วครับ
ไม่มีใครเตือนเลยอะ ไม่มีใครห้ามด้วยทำไมไม่เบรกล่ะ
ครับผม
ครับ
คือครับก็ก็เป็น
ไม่เป็นไรครับอ๊อฟแหกขาเดี๋ยวก็จบ
เป็นการ เป็นการจะ
เดี๋ยวจะแหก
ไปคุยเดี๋ยวติดใจนะเว้ย
เป็น ใช่
กลับมากลับมาเรื่องพี่หมูครับพี่หมู
ครับ ก็มาเป็นการเจอกันครั้งแรกครับก็ก็ตอนแรกก็คือแบบว่า
ครับ
ใช้เวลาในห้องอัดอะเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมง
ใช่ร้องร้องอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันคือเหมือน
ทำอะไรฮะ
ร้อง
เจาะ
แต่ละคน
ยังไงครับ
ร้องเจาะร้องอย่างนี้
จริงเหรอ
คุยตอนนี้
บ้าเหรอ
จริงจังครับจริงจัง
จริงจังเหรอ
จริงจัง
ดีมากดีมากครับโต๊ะ
ร้องเจ็ดชั่วโมงเฮ้ยทำได้ยังไงไม่เจ็บคอไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับก็ก็คือเราเราเราร้องแล้วก็
ครับ
สองชั่วโมงแรกเป็นสองชั่วโมงที่ทรหดแล้วก็ทรมานมากเพราะว่าคือด้วยความที่เขาเป็นนักร้องด้วยและเป็นนักแต่งเพลงด้วยครับแล้วเราเองก็มีทำการบ้านกับเพลงนี้ของเรามาจากบ้านอยู่แล้ว
ทำไม อ่า
พอมาเจอกันปุ๊บเหมือนกับพี่เขาอยู่กับเพลงมันมามากกว่าเราอะแล้วเขาเข้าใจเพลงมากกว่าเรา
อ่า
ฮะ
เขาก็มีจินตนาการของเขาว่ามันน่าจะต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าบางทีเราเราอาจจะร้องในมุมของเราแล้วมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาคิดอะไรเงี้ยครับ
คือเหมือนเราต้องมาปรับกันหน้างานตรงนั้น
ใช่ต้องมาปรับกันหน้างานแล้วมันก็เลยแบบ กดดันนิดนึงแต่ว่าพอ
แบบซ้อมมาแล้วแท้ๆต้องมาเปลี่ยนอีกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่พอมาผ่านพอผ่านไปได้สักพักหนึ่งครับเราก็คุยกันแล้วก็เข้าใจตรงกันว่าเราอยากให้คนฟังฟังสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ร้องมาแล้วก็หาจุดกึ่งกลางกัน
ครับ โอ
อืมอย่างนี้แสดง้ว่าเนื้อเพลง มาก่อนเรียบร้อยแล้ว
ครับแต่ว่าคือเกิดจากการคุยกันของของออฟทีมงานแล้วก็ทีมงานก็คุยกับพี่หมูอีกทีหนึ่ง
ใช่ไหม อ่า
อ่า
ครับ
นี่
นี่เขาว่าเพลงนี้นี่เป็นแนวแบบโซลผสมแจ๊สครับ
วิธีการร้องใช่ไหม
ใช่ ออฟไม่รู้
<laughs> อ้าวก็เขาบอกมานี่
ไม่คือเขาบอกมาคือพี่หมูอ่ะพี่หมูบอก
เห็นไหมคุณผู้ชม
แต่ว่า
เคยมีศิลปินคนไหนในตึกเราเคยทำอย่างนี้ไหม
ไม่ก็คือพี่หมูบอก
เออนะ
ไม่รู้คือไม่รู้ไง
ไง ไม่รู้คือไม่รู้
ทุก คนอื่นเขาจะต้องมีแบบว่าอาโซนะครับมีส่วนผสมของการเอื้อนอย่างนั้นอย่างนี้
วิธีการ control เสียงออกมาเป็นโหให้มันสากหรืออะไรอย่างนี้
เออ
ไม่รู้
ก็ไม่รู้จริงๆก็คือเราเราไม่ได้เรียนทฤษฎีในเรื่องของของของดนตรีมาไงใช่เราก็ร้องร้องใช่ร้องจากแบบจิตวิญญาณของเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่ คือร้องด้วยแบบ instinct จิตวิญญาณข้างใน
สัญชาตญาณข้างใน
ใช่
ไม่ใช่ instinct ข้างใน
ใช่อยากเห็นไหมล่ะเดี๋ยวปิดไฟเลยจริง
โอ้
Help me คุยตะโกนงี้ก่อนเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
พี่พูดเยอะจนผมชักกลัวแล้วเนี่ย
เนี่ยแล้วเดิน เดินรอบตึกทั้งวันเจอคนนู้นคนนี้นี่หิวนะ
หมายถึงว่าทำงานยังไม่ได้กินเลย
ใช่
อ๋อ
ใช่
เพราะว่าวันนี้ต้องเดินสาย
เอาตั้งแต่เช้าแล้วไง
ใช่
โปรโมทไง
ครับ
ใช่ใช่
อารมณ์ประมาณนี้นี่อย่างเงี้ยเนี่ยถ้าความเป็นโซแจ๊สที่พี่หมูเขาใส่ในเรื่องของเทคนิคการเปล่งเสียงการร้องออกมาในเพลงนี้เนี่ยให้อ๊อฟลองยกตัวอย่างสมมุติว่าเนี่ยเราอยู่ในห้องอัดเอามาสัก
ครับ ครับ
สักท่อนหนึ่งสัก verse หนึ่งที่ที่ พี่หมูแบบว่าเนี่ยเนี่ยเสียงโซแจ๊สมันต้องประมาณนี้
เอาจริงๆป่ะออฟไม่รู้ คือพูดจริงๆคือออฟไม่รู้ออฟก็ร้องแบบออฟไปแล้วพี่หมูเข้ามามาสรุปให้ว่า
ครับ
อ่าร้องร้องแบบออฟไปออฟแบบไปออฟแบบ
มีมีท่อนไหนไหมที่แบบว่ารู้สึกว่าเป็นพิเศษกับเพลงนี้
อีกที
ตอนที่ร้องเนี่ย
รู้ก็รู้ว่าเธอนั้นร้ายกาจแต่ฉันก็กลัวว่าใจจะขาดที่ยอมปล่อยมือจากเธอให้เธอจากไปฉันรับไม่ได้ ว้า
เออ
อ๊อฟ ปองศักดิ์ล้านตัวโน้ต
ครับผม ทำไมฮะคุย
แค่คำว่ารับไม่ได้รับไม่ได้
เออเอื้อน
โอ้โห
โอ้ยคุณคุยเขาก็ร้องเพลงพอนะ
ไปได้นะ ใช่จริงเหรอฮะ
เออ
ดูจังหวะปาก
เออ
ดูนะเอา
เอาแล้วไปกันใหญ่แล้ว
ทันไม่ทันเอ้ย
นั่นจะเตลิดแล้วไม่พูดเรื่องเพลงแล้วทั้งนั้น
ครับ
ไปตามหาเตาเสียบกันเอาเองแล้วทีนี้
เออ แต่จริงอ๊อฟ ปองศักดิ์ตาโตมากเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ทำไมตาโตอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ย มาวิเคราะห์
เฮ้ยนี่เดี๋ยว
มาวิเคราะห์โครงร่างศิลปินทำไมวะคุย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมานี่ได้อะไรไหมเนี่ย
เออ
อุ้ยพี่เขาวนนิ้วแล้ววนนิ้วแล้วเนี่ย
นิ้ว
เออ
อย่าไปบอกเขาสิ
เออ
ครับ
อ่ะเรามาพูดถึง
นะฮะ
เอ็ม วี หน่อยดีกว่า
ครับผม
เอ็ม วี นี้เป็นยังไงบ้างฮะเอาครับ
คือหลายๆคนอะไรเป็นทางการแล้วครับหลายๆคนที่เคยดูมิวสิกวิดีโอเพลงของอ๊อฟนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่ มีเนื้อหามีเรื่องราวมี story
ค่อนข้างแรงต้องใช้คำว่าแรง
ใช่ค่อนข้างแรงอะไรเงี้ยครับผมก็ก็แต่ว่าอันเนี้ยครับพอได้ดูใช่ไหมฮะหลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันเปลี่ยนไปนะแต่ว่านั่นแหละครับมันเป็นโจทย์ที่เราที่เราตั้งกันไว้ว่าเราอยากจะให้คนได้เห็นภาพใหม่ๆได้เห็นความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆของเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
เขาบอกว่ามี step การ dance ในเพลงนี้ด้วยฮะ
ใช่ครับก็อย่าเรียกว่าเป็น step การ dance เลยดีกว่าเอาว่าเอาว่ามันเป็นเหมือนอีกหนึ่งอีกหนึ่งการถ่ายทอดอารมณ์
ครับ
ปกติเราร้องเพลงถ่ายทอดอารมณ์ผ่านเสียงของเราผ่านเนื้อเพลงออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือความยากของมันก็คือเราต้องถ่ายทอดอารมณ์ผ่านมาจากท่าทางของเราที่เรา move ออกมาให้คนได้แบบได้เห็นอะไรเงี้ยครับ
ครับผมอ๋อนี่ไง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 ใน
อืม ครับ
ใช่
teaser
นี่นี่คือ movement แต่ละอย่างนี่ก็คือมีความหมายอยู่ในตัวด้วย
ใช่ครับคือมันจะมันไม่ใช่ว่าแบบเราจะ move ไปเรื่อยอะครับ
อืม
เราก็ต้อง move ตามคำที่เขากำหนดไว้ให้นั่น
โอ้โห
โอ้โห
ว่าเหรอไม่มัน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 เป็นอารมณ์ครับ
ครับนี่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 
นี่ไง
ซ้อมนานไหมฮะกว่าจะได้ movement ขนาดนี้
โอ้โหนานคือคือไปเรียนกับกับครูอู๋ประมาณสิบครั้งครับแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเพลงเพลงนี้กับกับการ move เนี้ยหนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งเดือน
ใช่
โอ้โห
ตอนนี้ภาพก็คือตัดอยู่ใน
ครับ
เอ็ม วี เมื่อสักครู่นี้เลยใช่ไหมเออดูแบบออกแนว
ใช่ครับ
retro retro ย้อนยุคใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยมีมีมีความรู้แล้วฮะ
เออมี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 ความรู้
อ่ะนี่อ่ะลิงก์เข้า เอ็ม วี เลยพูดเข้า
ครับ
เอ็ม วี เลยแสดงว่า เอ็ม วีนี่ก็จะออกแนวย้อนยุคย้อนยุคหน่อย
ครับ
ใช่ครับภาพจะเป็นขาว
อ่า
ๆครับผม
ดำ ภาพภาพในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับจะเป็นขาวดำแล้วก็เอ่อนักแสดงที่อยู่ข้างในนั้นก็จะเป็นฝรั่งหมดเลย
ครับ
โอ้โห
ครับเป็นชาวต่างชาติ
อ๋อ
มีนิโก้ไหม มีแต่ฝรั่งอย่างเดียว
<laughs>
ถามเฉยๆก่อนไปดูไง
เอ้ย ครับ
ก็ถามเฉย
ครับ
แล้วออฟจะอ้าขาทำไม
ๆแล้วแหกรอทำไมเนี่ย
เอ้า ไม่รู้ก็เอ้าเราก็
เนี่ยเผลอตัวตลอดเลย
เออเผื่อตัวเผื่อใจ
เออเนี่ย
เป็นคน
นะครับจริงๆเราก็คือ
ถือว่าเป็นคำต้องห้ามนะนิโก้เนี่ยห้ามพูดเลย
นะ ครับทำไมอ่ะ อ๊อฟชอบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันแบบ
ไม่มันพูดแล้วมันแบบมันใช่มันทุย
แสลงใจฮะ
ครับคือคืออยากจะเอางี้ดีกว่าฝากฝากมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับเพราะว่าคือเราตั้งใจทำกันมากแล้วก็คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะ
ครับ
ครับ
อาจจะ อาจจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอาจจะดูเปลี่ยนแปลงมากเกินไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยากจะให้คนได้เห็นถึงพัฒนาการของเราในมุมอื่น ๆบ้างอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเหมือนนักร้องที่เป็นนักร้องนักเต้น หรือนักร้องเพลงเต้นอย่างเช่นน้องชินน้องฮั่นอะไรเงี้ยนะแต่ว่าคือเราก็ใส่ความตั้งใจลงไปทั้งหมดกับกับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กับอัลบั้มนี้และกับเพลงเพลงนี้ครับยังไงก็ฝากด้วย
เอาละครับตอนนี้ก็พอเพลงของตานี่ปล่อยมานี่มีการทำต่อยอดเพลงต่อๆไปในอัลบั้มเลยไหมครับ
มีครับจริงๆแล้วตอนนี้คือพอเราปล่อยปล่อยเพลงนี้ออกมาครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยซิงเกิลต่อไปเป็นซิงเกิลที่สองจากอัลบั้มเดี่ยวนี้ครับอืม
อืม อืมแสดงว่าอัลบั้มเต็มน่าจะ
กันยา
โอ้
โอ้
เร็วมาก
อืมอ้าวฮะเร็วเหรอ ไม่เร็วนะนานนะ
ไม่ต้องตกใจดิก็แค่
อีกสามเดือน
อ๋อ
ตอบว่าอ๋อ
สามเดือน
อ๋อ
ไม่เร็วก็แค่นั้นแหละพอแล้วไม่เร็วนะก็
อ๋อโอเค โอเค
<laughs> อ่ะ
พอแล้วจะช็อตทำไมเนี่ย
ไม่เร็วไม่เร็วครับยังไง
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือง่ายๆเลยดาวน์โหลดครับอ๊อฟอยากให้ทุกคนนะครับผมเอ่อสนับสนุนสินค้าที่เป็นลิขสิทธิ์ครับ
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นดาวน์โหลดดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าแล้วกดโทรออกด้วยครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอ๊อฟ ปองศักดิ์ได้ที่
Facebook ครับ จี เอ็ม เอ็ม เอ หรือว่าอ๊อฟ ปองศักดิ์ก็ได้ครับ เข้าไปกดไลค์ได้เลยครับ
ครับผม
Yeah
นะฮะดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งห้านั่นเองครับ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับอ๊อฟครับ
ใช่
วันนี้เวลาหมดแล้ว ขอบคุณมากๆครับสำหรับอ๊อฟ
ครับ
ปองศักดิ์ครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้อะไรเยอะเชียว
ครับผมนะฮะตอนนี้เบรกกันสั้นๆแป๊บหนึ่งครับ
อ่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่ต่อช่วงสุดท้ายฮะ
เดี๋ยวกลับมาเจอกัน ครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน Gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี